คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนเราต้องนอนด้วย คำถามนี้ดูเหมือนจะง่ายๆใช่ไหมคะ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบถึงคำตอบที่แท้จริงมากนัก การนอนเป็นสภาวะหนึ่งของร่างกายที่การเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายจะลดลง พร้อมทั้งการรับรู้ต่อโลกภายนอกก็จะลดลงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็สามารถที่จะตื่นกลับมารู้สึกตัวได้อย่างง่ายๆ ภายใน 1-2 นาทีเท่านั้น นักวิจัยหลายคนให้ความเห็นว่าการนอนนั้นมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ช่วยให้มีสุขภาพดี เพราะผู้ที่นอนไม่หลับต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ความดันต่ำ รวมถึงการเป็นโรคเบาหวาน เพราะหากร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้ฮอร์โมนทำงานผิดปกติ ทำให้ร่างกายอ่อนแอติดเชื้อง่าย แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณได้นอนหลับอย่างเพียงพอ จะช่วยทำให้คุณมีความจำดี และช่วยในการซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน ซึ่งการนอนหลับนั้นเป็นกลไกของการบังคับให้ร่างกายประหยัดพลังงานด้วยค่ะ ส่วนเรื่องที่จะต้องนอนคืนละกี่ชั่วโมงจึงจะเรียกได้ว่าเพียงพอนั้น จำนวนชั่วโมงเหล่านี้จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่า เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้ว เราจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า สามารถทำงานได้ตลอดวันหรือไม่ต่างหาก แต่ถ้าพูดถึงช่วงเฉลี่ยแล้วการนอนอย่างเพียงพอของวัยผู้ใหญ่จะตกอยู่ประมาณ 6-9 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนในวัยเด็กควรนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมงต่อวัน และถ้านอนหลับก่อน 4 ทุ่มได้ก็จะดีมาก เพื่อที่จะได้ตื่นเช้าไปโรงเรียนได้อย่างสดชื่นยังไงล่ะคะ
ถ้าหากว่าเรานอนน้อยจนเกินไปหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ค่ะ อย่างเช่นโรคหัวใจ ความดันโลหิตต่ำรวมไปถึงโรคเบาหวานด้วยนะคะ